เอาแบบนี้เลยพี่น้อง จัดไป ลูกชิ้นเฮา สบายดีและสบายดีครับพี่น้อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเล็กบ่าวพันธุ์ Channel เช่นเก่าเช่นเคยเนาะ มื้อนี้พาพี่พาน้องมากินนี่เนาะ อันนี้ก็ทอดลูกชิ้นจิ้มน้ำแจ่วพี่น้อง ผักกับเฮาก็มีนี่เนาะ ผักกะหล่ำปีพี่น้อง หรือว่าผักสลัดนั่นเอง นี่ก็หมากเผ็ดพี่น้อง มาพี่น้อง ก่อนรับชมก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์ไว้เนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวบ่าวเล็กสิตอบกลับไปพี่น้อง มา มื้อนี้เนาะ ทานข้าวแลงแต่บ่าวเล็กบ่กินข้าวพี่น้อง กินแต่อันนี้เนาะ ลองเบิ่งว่ามันสิแซ่บส่ำใดเนาะ อันนี้บ่าวเล็กบ่ได้แต่งเองเด้อ ภรรยาแต่งให้เนาะพี่น้อง มา มา แซ่บๆ กับบ่าวเล็กจักบาดเนาะพี่น้อง จุ๊ๆ จ๊าดๆ ไปเนาะ ว้าว มาแซ่บๆ กับบ่าวเล็กจักบาดเนาะ มาพี่น้อง คำแรกของมื้อพี่น้อง อันนี้ก็เป็นแจ่วส้มพี่น้องเนาะ นี่ ปาโถนี่พี่น้อง อันนี้เลยเนาะ ลองมาคำแรกพี่น้อง คักหลายพี่น้อง ต่อ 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 กำลังฟินเลยพี่น้อง นี่คำที่สอง ปาโถ เอาไปเลยเนาะ คักๆ พี่น้อง เนาะ ว้าว สุดยอดพี่น้องเอ้ย เนาะ ໂອ້ ຄັກຫຼາຍພີ່ນ້ອງ. ນີ້ເນາະ ຕໍ່ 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 ພີ່ນ້ອງ ກຳລັງຟິນເລີຍເນາະ ນີ້ ເອົາອີກເລີຍ. ນີ້ເນາະ ຈັດໄປ ຈັດໄປພີ່ນ້ອງ ກຳລັງຄັກ ນີ້ເນາະ ສຸດຍອດ. ອະລ່ອຍພີ່ນ້ອງ. ນະ. ນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ນີ້ ປາໂທ້.
ພີ່ນ້ອງ ຜັກກາດເບິດ ໄປຫາຜັກກ່ອນ. ມາ ມາພີ່ນ້ອງ ຕໍ່ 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 ຫາໄປຫາຜັກມາພີ່ນ້ອງ ເອົາຈາກຕູ້ເຢັນມາພີ່ນ້ອງ. ໂອ້ ພໍໄປລ້າງມາເນາະ ກຳລັງກິນຟິນເນາະ ຜັກເບິດບໍ່ໄດ້ເລີຍພີ່ນ້ອງເນາະ. ມາ ມາ ຕໍ່ໄປ ຕໍ່ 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 ພີ່ນ້ອງ ກຳລັງແຊບນີ້ນາ. ແຊບພ້ອມເຮົາ. ນ້ອງລູກຊີ້ນເນາະ ນີ້ເດ້. ໂອ້ ຄັກໆໆ.
ຕໍ່ພີ່ນ້ອງ. ເອົາແບບນີ້ເລີຍພີ່น้อง จัดไป ດູຊີ້ນເຮົາ.